สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ผม ได้กลับบ้านที่นครสวรรค์แล้วเนาะหลังจากน้ำท่วมมานาน เกือบ2เดือน จริงๆก็2เดือน2เดือนพอดีครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้พามาดูนะว่าแปลงฝรั่งเห็นพี่ๆถามมาหลายคนเลยนะว่าฝรั่งเป็นไงรอดไหมก็เท่าที่ดูก็มีตายบ้างครับแต่ไม่เยอะเนาะ สำหรับฝรั่งต้นใหญ่เนาะแต่ฝรั่งต้นเล็กๆหงเป่าสือเฟิร์นหงมี่ที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยมัน อันนั้นมันเล็กไป ก็ตายเยอะพอสมควรเนาะเดี๋ยววันนี้พามาดูกันในสวนเรา มีอะไรยังเหลืออยู่บ้างเนาะ ก็ ที่นี่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางเกษตรแล้วเนาะเพราะว่าพ่อผมไม่ได้อัปเดตเล่มเกษตร คือเราก็ไม่ได้เคยทำ เกษตรมาก่อนเนาะมาเริ่มทำเราก็นึกว่าปลูกไม้ยืนต้นเนี่ย มันแจ้งทีเดียว รอบหลังนี่เราไม่ได้แจ้งก็เลยไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำกันไป แต่ก็ยังโชคดีนะฝรั่งตายไม่เยอะก็ยังพอเหลืออยู่บ้างโอเคเดี๋ยวพามาดูกันเนาะว่าเป็นไงบ้างหลังน้ำท่วมนานเกือบ2เดือนเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยวพาเดินดูสวนกันเนาะหลังน้ำลดโอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ครับผมก็หลังจากน้ำท่วมมานาน2เดือนเนาะ เดี๋ยวผมพาเดินทัวร์แล้วกันแต่ก็ยังแฉะๆอยู่นะ บางส่วนที่มันเป็นร่องล้อรถเลยพวกเนี้ย น้ำก็ยังขังอยู่ แล้วก็ตั้งแต่น้ำท่วมนี่ก็ ไม่ได้เข้ามาดูเลยครับปล่อยเพราะไม่อยากไปเหยียบต้นเขา ก็ที่เห็นจะมีตายโบโบเนี่ยคือหงเป่าเสือกับเฟิร์นหงมี่ ปลูกสลับไว้ ซ่อมเนาะซ่อมในส่วนที่ตายคือน้ำมันท่วมมิดต้นนะครับมะม่วงเนี่ย มะม่วงเกือบ100ต้นก็ตายหมด แต่ก็ยังโชคดีเนาะ ต้นใหญ่ๆพวกนี้ก็ยังไม่ตายมีตาย 3-4 ต้นนะเท่าที่เห็น ก็พอรอดอยู่บ้าง แล้วก็ตั้งแต่น้ำท่วมก็เลย ก็สั่งพ่อเขาไว้ว่าไม่ต้องเข้ามาปล่อยมันเลย ฝรั่งมันก็เลยไม่ได้ห่อ มีลูกใหญ่ๆ เต็มเลย อันนี้เดี๋ยว รอแห้งกว่านี้หน่อยก็จะเริ่มตัดแต่งใหม่ นะครับก็มีตาย ต้นไหนไม่แข็งแรงก็ตายไปเนาะแต่เท่าที่เห็นก็ ไม่เท่าไหร่ 2-3 ต้น สำหรับต้นใหญ่นะ ส่วนต้นเล็กก็หมดเลย นะครับมันไม่ได้ห่อ เนี่ยเดี๋ยวเราต้อง กำจัดทิ้งทั้งหมด เนี่ยฝรั่งไม่หอมก็จะลายๆอย่างนี้ แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ไปเหยียบเขาครับมันยังแฉะอยู่ ในร่องก็ยังคงมีน้ำอยู่บ้าง คือก็สูบออกได้ไม่หมดนะเพราะข้างนอกน้ำสูงกว่า ในที่เราเนาะ สูบแล้วก็มันก็ซึมเข้ามาบ้างแต่ก็ ไม่เป็นไรพอมันเยอะเราก็ สูบออก ตั้งสูบออก นี่ก็มะม่วงตายหมด มะม่วงจะตายเยอะเนาะตอนแรกผมคิดว่ามะม่วงมันน่าจะทนน้ำได้นานกว่านี้ โอ้ยเกือบล้ม แต่กลายเป็นว่า มะม่วงตายก่อนพวกเลยฝรั่งไม่ตาย เดี๋ยวรอน้ำแห้งกว่านี้หน่อยตัดหญ้าสางกิ่ง ก็ ปล่อยเขาพักต้นก่อน เดี๋ยวจะกลับมาบำรุงแล้วก็เอาผลใหม่ โอ้ยเดินยากเนาะ คือผมว่า โชคดีตรงที่เราปลูกอินทรีย์เนาะต้นเราเลยแข็งแรง น้ำ นะ น้ำท่วมหนักๆมันก็ไม่เป็นไร คือมันเกือบมิดนะครับตรงเนี้ย ที่รอดได้เพราะว่ามันไม่ได้ท่วมแบบ สูงกว่าต้นเนาะมันก็ระดับที่ยังมีพอมีใบที่แบบ ไอ้นี่ได้บ้าง แต่ก็ช่วงนี้ก็ ไม่ไปเหยียบ ปล่อยเขาก่อน เนี่ยครับเราไม่ได้ตัดแต่มันก็ เต็มไปหมดเดี๋ยวค่อยบำรุงอีกทีเนาะ ช่วงนี้ก็ปล่อยมันดูนะ ไม่ได้ห่อเลยแม่ก็ปล่อยทิ้ง ลูกติดเต็ม เนี่ยมันก็มี ลูกมันใหญ่ๆแล้วเราไม่ได้ตัดแต่งอะเนาะกิ่งมันก็หักบ้าง นี่ก็ต้องมาตัดทิ้งใหม่ ตัดแต่งใหม่หมดโหนั่นดูลูก พอมันหนักก็ทำให้ลูกมันห้อย ห้อยเยอะก็กิ่งรับหนักไม่ไหว ไม่ได้ค้ำไว้ด้วยส่วนฝรั่งผม ปกติจะใช้ กิ่งแขนงของไผ่นี่แหละครับ แต่พอน้ำมาก็เลยปล่อยเลย เอาแต่บ้านก่อน นะครับไอ้พวกนี้ก็ต้องมาลิดทิ้งหมด ที่มันเน่าเสียเนาะเดี๋ยว ให้มันแห้งกว่านี้หน่อย อันนี้แปลงที่3นะข้างหลังแปลง2ก็ รอดเยอะอยู่ตายไม่เยอะ ส่วนแปลงแม่พันธุ์อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมพาเดินไปดู โอเคเดี๋ยวขอเดินแป๊บนึงเนาะ ลื่นมาก มันยังแฉะอยู่เดินลำบากเดี๋ยวไปถ่ายแปลงแรกให้ดูครับ ตระกูลหงเปาสือตระกูลไส้แดงเนาะก็มาซ่อมไว้ ต้นมันยังเล็กอยู่ได้ ไม่กี่เดือนเอง ก็เลยไม่รอด แต่กิมจูต้นใหญ่นี่ เห็นเพิ่งตายไป3ต้นเนาะก็ยังตรงนี้ก็ยังแฉะอยู่เดี๋ยวต้องสูบน้ำที ก็โชคดีเนาะที่ปลูกหลายอย่างเนาะ อย่างไผ่นี่ก็ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนาะไผ่เขาทนน้ำอยู่แล้วแต่แค่หน่อเขาไม่ออกเฉยช่วงน้ำท่วม เดี๋ยวพอหลังน้ำท่วมบำรุงเขาเดี๋ยวเขาก็ออกเพราะมันยังชื้นอยู่ เป็นฝรั่งแปลงแรกเนาะที่เป็นแปลงแม่พันธุ์ของผมเลย40ต้นไม่ตายเลยสักต้น แต่ก็โทรมไปเยอะครับ เนี่ยไอลักษณะใบที่มันเป็นแบบเนี้ย ขาดฟอสฟอรัสแต่ขาดฟอสฟอรัสนี่ไม่ได้หมายความว่าในดินเราไม่มีฟอสฟอรัสนะแค่ สภาพเขาเรียกว่าอะไร สภาพความเป็นกรดเป็นด่างในดินอ่ะมันไม่พอที่จะ มันเป็นกรดเกินหรือเป็นด่างเกินทำให้ต้นเนี่ยไม่สามารถดูดซึมฟอสฟอรัสได้ ก็เลยจะเป็นแบบเนี้ย เพราะตอนช่วงน้ำท่วมมันน้ำก็มิดโคลนเงี้ยมันก็รางก็ปรุงอาหารไม่ได้มีแต่จะคอยสลัดใบทิ้งเพื่อการคายน้ำมันเนาะ เพื่อไม่ให้เขาตายแหละเขาก็ ปรับตัวปรับสภาพให้มันอยู่รอดได้ โทรมไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดแต่งอีกทีเนาะ คงตัดสั้นแล้วก็ ให้เขาแตกใหม่ รอบำรุงเขาหน่อย แปลงนี้3 ปีนะครับ ผมต้องบอกว่าผมโชคดีเนาะที่ผมทำอินทรีย์ต้นเขาค่อนข้างแข็งแรงถ้าเป็นเคมีผมว่า รากเขาน่าจะบอบบางกว่านี้ มันน่าจะเสียหายมากกว่านี้ ลูก หนอนเนินเจาะหมด ผิวลายไม่สวยเพราะไม่ได้ห่อเลยไม่ได้ดูไม่ได้แลอะไรเขาเลยคือไม่อยากเข้ามาเหยียบเนาะ ก็เหลือรอดเยอะอยู่เนาะใครสำหรับพี่ๆที่เป็นห่วงที่สวนเนาะ แค่มัน มีบางส่วนเนาะที่ต้นเล็กๆต้นใหญ่ๆพวกนี้ก็ ยังโอเคอยู่ นะครับก็ดูรอยคราบน้ำเนี่ยมันก็จะถึงช่วงประมาณเนี้ย คือส่วนที่จมน้ำก็เหี่ยวเฉาเลย แล้วก่อนหน้าน้ำท่วมนี่แม่เขาก็ห่อไปเยอะเหมือนกันนะช่วงน้ำท่วมพอพายเรือเขามาเก็บส่งลูกค้ารสชาติก็ยังดีอยู่นะ เนี่ยดูขนาดไม่ห่อนะ ไม่ห่อก็มีแค่รอยผิวไม่สวยแค่นั้นแต่ลูกเนี่ยสมบูรณ์มาก ก็ยังดีที่ทำเป็นร่องๆน้ำไว้เนาะมันก็ไม่ขังที่โคนต้นเท่าไหร่ หลังจากสูบน้ำออกนะแต่ช่วงท่วมเนี่ย นู่นครับอีกนิดเดียวมันก็จะมิดแล้วถ้ามิดก็คงจะตายเหมือนกันโชคดีที่มันยังไม่มิดเท่าไหร่ ครับก็พามาดูกันเนาะสำหรับพี่ๆที่ ถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าสวนฝรั่งเป็นไงบ้างน้ำท่วมน้ำลดหรือยังก็2 เดือนเต็มครับ ตั้งแต่วันที่28กันยา ผมจำได้เพราะว่าวันนั้นน้ำเสียพอดีแล้วผมกลับมา วันที่28กันยา28ตุลา กันยาตุลามาพฤศจิ เดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะเนาะวันนี้วันที่14พฤศจิ วันเกิดพอดีก็เลยกลับบ้านมาหาแม่เนาะเพราะช่วงนี้งานประจำที่กรุงเทพก็เยอะมากเลย ก็ไม่ค่อยได้กลับแต่ก็สั่งเอาไว้แล้วว่าไม่ต้องทำอะไรปล่อยมัน เดี๋ยวมันฟื้นตัวเอง โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใยจากพี่ๆทุกคนนะเนาะที่ถามเข้ามาตลอดเลยต้นไม้เป็นไงบ้านเป็นไงพ่อแม่อยู่ยังไงก็ตอนนี้น้ำลดแล้วก็เข้าสู่ภาวะเกือบปกติแล้วทีนี้เดี๋ยวเราบำรุงต้นให้ดีขึ้นนะเนาะ ก็อาจจะต้องตัดแต่งใหม่เกือบหมดเพราะว่าใบที่เหลือมันก็ไม่ค่อยสวยแล้ว อันไหนแก่ๆก็ตัดทิ้งไป แล้วก็บำรุงให้เขาแตกใหม่ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูสวนหลังน้ำท่วมเกือบ2 เดือนเนาะเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือน สิงหากันยาตุลาพฤศจิ อ๋อคือช่วงสิงหาเนี่ยมันก็เริ่มท่วมแต่มันไม่ได้ท่วมเยอะนะน้ำมันก็ บ้างพอกระสูบออกก็ยังพอไหว มาท่วมหนักๆคือปลายกันยา ตั้งแต่ต้นกันยาเนี่ยก็เริ่มท่วมใหญ่แล้ว พอกระสูบพอตอนหลังมันสูบไม่ไหวคันมันแตกมาก็เลยเกือบ2 เดือนนะครับที่จมน้ำอยู่ ตอนนี้ก็โอเคอยู่ครับอยู่รอดปลอดภัยหลายต้นอยู่ ก็พอให้ทำผลผลิต สำหรับ ลูกค้าที่ถามมาแถวๆนี้เขาถามมาฝรั่งตายไหมมีฝรั่งไข่ไหมอยู่ตลอดเนาะ โอเคครับวันนี้ก็พามา ดูที่สวนกันเนาะฝรั่งก็ทนน้ำได้พอสมควรเลยเนาะหรือผมโชคดีที่ผมทำอินทรีย์เนาะต้นเขาเลยแข็งแรง โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ก็ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้กลับเนาะนานๆได้กลับมาทีเพราะว่างานประจำเยอะก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตว่า หลังฝนหลังน้ำท่วมใหญ่เราต้องบำรุงรักษาต้นเขายังไงเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วสวัสดีครับ